แปรงสีฟันซอลรับแจ้งเกิดทวดไพ่ช่วงนี้สนับสนุนโดยแปรงสีฟันซอลสแอคทีฟกำมแคแรแปรงนุ่มแปรงสะอาดไม่บาดเงือกสวัสดีครับพวกผมเบียร์แกงข้าปุ้นนะครับกับแปรงสีฟันซอลรับ แจ้งเกิดทั่วไทยปีสีวันนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมมาแจ้งเกิดกันที่จังหวัดชัยนาทเที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นั่นก็คือวัดปาาคลองมะขามเท่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดชัยนาทตเอ๊ะน้องสาวเบียร์ไปไหนเนี่ยน้องหญิงเนี่ยไม่ถึนาลาได้เลยเงนินแตกได้เล้ตามสบายแล้วสว,ส,สวัสดีค่ะพี่บีสวัสดีค่ะค,คุณผู้ชมอําเป็นไงบ้างไงเนี่ยเอ้าก็ เขาไม่ว่างไงเขาก็เลยให้พี่ก็มาแทนเดี๋ยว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 พี่หญิงนี่ฝากของมาให้พี่เบียด้วยมาลางานน่ะแม่ก็ต้องยื่นใบลาด้วยโอ้ยทำเป็นนักเรียนเลยอ่ะโอ้ยโอ้โหสมรสต้องยิงแต่งงานทำไมต้องยิง มาแตกวันนี้นี่เองครับคุณผู้ชมว่าตัเบียร์ของเราแอบป,ปิ้งน้องหญิงๆเอ,ๆเอ,ๆเอๆ๋ว่าแต่ว่าเจ้าบ่าวของน้องหญิงๆเขาเป็นใครเนี่ยฐานะหน้าตาการศึกษาจะเทียบตัเบียร์ได้ไหมเนี่ยเฮ้ยพี่เบียร์พี่เบียร์ไม่ต้องเสียใจนะทำไมเมื่อกี้เห็นเจ้าบ่าวมาแล้วทั้งหล่องกับพี่รวยกว่าพี่พูดจากระตุ้นภาพพูดยังชอบเลยพูดสุภาพงั้นเหรอน้องกิ๊กไม่รู้อะไรซะแล้วบางครั้งนะเบียร์อาจจะพูดแรงแต่เบียร์ก็แรงไม่ยอมเปลี่ยนปั๊ก รักไม่ยอมเปลี่ยนแปล่าฉันกล้าคิดนะจะเบียฮ่าเอาเป็นว่าน้องหญิงงเขาไปดีมีสุขก็ดีแล้วก็หักอกหักใจกันแล้วกันนะแต่ว่าหนูเนี่ยนะมองว่าพี่เบียหล่อนะดูดีไปไหนมิจะคนขอถ่ายรูปของพี่จะไม่ใช่นาเดชนะแต่พี่ก็ไม่อาจปฏิเสธว่าหน้าพี่คล้ายสบายใจ้วเชนเลล่ะอ๋อจะไม่ทำงานกันปะปะปปปไม่ได้คิดจะแย่งนะแต่แอบแช่งให้เลิกกัน เป็นชายที่แสนดีสุภาพบุรุษที่สุดเลยนะตาบียอันนี้ประชดนะเอาเป็นว่าเราไปหาผู้แจ้งเกิดคนแรกกันดีกว่าโอ้แม่เจ้าครับดูสิครับเขามีแต่โงแก่นี่เกแก่ครับกอดกันโซบกลางวันแสกหน้าคลินิกแหมอย่างนี้ต้องไปโวยซะหน่อยเลยนะตตาเบียน้องลูกกตนพี่ผมพูดตรงๆนะผมว่าพี่สองคนเนะไปเตอร์ไป,เ,ไปเป็นคู่กันเนี่ยเราเป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนแล้วนี่คืออะไรเนี่ยเขาหลับครับหลับ อ๋อหลับเหรอครับแล้วไปเอเราก็นึกว่าซบกันด้วยความรักว่าแต่ว่าทําไมเพื่อนคุณพี่เขาถึงหลับสนิทซะขนาดนั้นล่ะครับไปอดหลับอดนอนที่ไหนมาครับเนี่ยเป็นโรกเป็นโลคหลับบ่อยกันหลับประจําโลกแบบนี้มีด้วยเหรอพี่แล้วที่จะปลุกนี่ตื่นนะฮะตื่นก็จะนานหน่อยครับพี่พี่พี่ลงปลุกเลยไปไม่ฮะไปไมที่ไหนไอ้แฟนนี่เป็นใครเนี่ยแล้วเพื่อนผมอยู่ไหนโอ้โหตอบคำถามไหนก่อนเนี่ยเออไปไม่ที่อื่นครับ ุ่อดูสิครับพูดยังไม่ทันขาดคาแกก็หลับไปอีกแล้วนะครับเ <Andrea! S 2> อ้านั่งใครเดินมาเนี่ยท่าทางเหมือนเจ้าหน้าที่ของคลินิกครับ เป็นไรมาครับเนี่ยเออคือเท่าที่ผมเห็นนะฮะเขาเป็นคนที่หลับง่ายมากเลยอาการนี้นาะารักษาได้เดีย๋ยวร้องเพลงให้ตอน,นตอเลยเลย,ยสยด้ายอวยตื่งใครเป็นไรล่ะครับพอร้องปุ๊บคุณพี่บุญช่วยแกก็ตื่นปั๊บ<ะ>หายป่วยเลยนะครับแหมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อจริงๆเลยนะเนี่ยว่าแต่ว่าน้ำเสียงของคุณพี่แกไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยผมว่าไปเป็นนักร้องออดีกว่าพี่เสียงดีขนาดเนี้ย และเจ้าหน้าที่คลินิกที่เสียงดีเสียงดีคนนี้ก็คือพี่เอ๋ผู้แจ้งเกิดท่านแรกของเราพี่เอ๋มีชื่อจริงว่านายสมเกียรติคุณชรณยุทธยาพี่เอ๋มีอาชีพหลักคือเป็นพนักง,งานรับคนไข้คลินิกนายแพทย์รังสรรค์และนอกจากนั้นพี่เอ๋ยังมีจ็อบรับซ่อมประกอบคอมพิวเตอร์ที่บ้านด้วยพี่เอ๋เป็นคนร่าเริงอารมณ์ดีชอบร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจถึงเป็นที่ปลื้มที่สุดก็คือพี่บาวีสยามนั่นเองชาตินี้ถ้าเป็นไปได้ก็อ,อยากจะร้องเพลงคู่กับพี่บาวีบนเวทีสักเพลง ตอนนี้นะครับให้พี่เอนะครับซ้อมร้องไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ลานรับแจ้งเกิดนะครับกิกไปแล้หาคนต่อไปกันดีกว่าไปเลยตอนนี้ก็ได้ไปแล้วนะครับพี่เอผู้แจ้งเกิดท่านแรกของเรานั่นเองแต่ยังือผู้กล้อีกหนึ่งท่านซึ่งจะเป็นใครนั้นเราตามตาบีกับน้องลูกกิ๊กไปกันเลยครับแต่เอะชาวบ้านเขากําลังทําอะไรกันก่อมอบหรือเปล่านี้อ๋อไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านกําลังประชุมลูกบ้านครับถ้างั้นก็เข้าไปแจมสนหน่อยกันแล้วกันนะตาบีน้องลูกกิ๊กวันนี้ เราจะมาถามในเรื่องปัญหาในหมู่บ้านอ้าวถ้าใครมีปัญหายกมือว่าไงแกเตมว่าไงเครียดมากเกิดจากความยากจนเพราะทำนาข้าวราคาถูกอ,อ้าวอย่างนั้นไม่มีปัญหาง่ายๆนิดเดียวมาปัญหาระดับชาติอย่างนี้ผู้ใหญ่บอกว่าแก้ง่ายนิดเดียวมาดูครับว่าผู้ใหญ่แกจะแก้ความเครียดให้ชาวบ้านได้ยังไงครับนี่เราต้องหัวเราะแคกลูกมา้ แก้ความเครียดเนี่ยมันมีอยู่3ระดับเครียดเล็กๆต้องหัวเราะเล็กๆหัวเราะเล็กๆอ่ะเค้กอ๋อวิธีแก้เครียดของผู้ใหญ่ก็คือการหัวเราะนั่นเองถ้ามีปัญหาเล็กๆก็หัวเราะเล็กๆแหมเข้าใจคิดนะผู้ใหญ่ผมขอแบบว่ามีความสุขสุดขีดเลยนะแม่ Okay, โอเคแล้วนะเนี่ยมีปัญหาเยอะอก็ต้องหัวเราะสุดขีดอย่างเจ้าเค้กอย่างเนี้ยถึงจะหายเครียดว่าแต่ว่าอย่าหัวเราะคนเดียวกันแล้วกันนะครับเขาจะหาว่าบ้าครับผู้ใหญ่เรามาหัวราะพร้อมกันหัวราะใหญ่ใหญ่อ้าวเอ,าอ้าแหมช่างเป็นหมู่บ้านที่มีความสุขจริงๆเลยนะเนี่ยโดยเฉพาะผู้ใหญ่ดูหน้าแก่สิครับรู้สึกว่าจะมีความสุขกว่าลูกบ้านอีกนะนี่ เมือ่อสักครู่นียคือแก้ป yeah. ัญหาเบื้องต้นความสุขเบื้องต้นเล็กไปหาใหญ่่แต่ถ้าแก้ถาวรให้ใ่สิลุกนะนีครับ้งเร็จฝพกแล้วลุกขึ้นขอลุกขึ้นเลยจีบได้แฟนฉันตายแล้วเข้าไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ และนี่ก็คือน้องวันผู้สร้างความสุขถาวรให้กับชาวบ้านน้องวันหรือน้องสิมีชื่อจริงว่าเด็กหญิงสิรวันอินสุม่มน้องสิกําลังเรียนอยู่ชั้นหมอหนึ่งที่โรงเรียนหันคาราชรังสฤทธิ์น้องสิเป็นเด็กร่าเริงอารมณ์ดีชอบร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจมีงานที่ไหนน้องสิก็ไปร้องจนทุ่งตรงวันเต็มบ้านไปหมดเลยนะครับอ้ยน้องสิพร้อมยังครับผมอมค่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปเลยครับที่ลานรับแจ้งเกิดครับผม ชื่อนี้สนับสนุนโดยแป้นดิฟันซอลแอคทีฟกันแข็แปรงนุ่มแป้งสะอาดไม่บาดเงื้อ นงงาเพลระยะสุดท้ายไม่มีจริงฮะโอ้โหบาวีอาสยามครับแดนเซอร์ชุดนี้นะครับมาแต่ประเทศเกาหลีขอเสียงบมมอให้กับน้องๆวงกัจันเรชั่นครับผมเมื่อในตาของเธอเหมือนจะเดินกับหลังดังหมดเดียวแรงพลังเดินไปข้างหน้า นับถอยหลังรอวันรำลาฉันเห็นน้ำตาหลังมาจากหัวใจระยะสุดท้ายอะไรอย่าเชื่อคำพูดของใครพลังสุดท้ายคือใจ จับไม่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะพี่เอบาวีก็บาวีเฮเจอบ่าเอกเข้าไปงานนี้ต้องบอกว่ามีหนาวเลยเนียอยากบอกว่าระยะสุดท้ายมาหาทางนี้ได้เลยค่ะร้องเพลงเพอแบบนี้ออกเทสได้เลยครับลูกคอยอย่างนี้ก็แจกิดไปเลยก็ผ่านไปนะครับสําหรับหนุ่มหล่อและตอนนี้น้องคิกเจอสาวสวยค่ะขอต้อนรับน้องสี่ค่ะวันนี้จะมาร้องเพลงอะไรครับผม อาสยามค่ะโอ้โห oh, oh. ขอเสียงรมมือกับแดนเซอร์ครับอะจะเกิดภาคไหนเนื้อต้าย ตาำสูงให้มองชีวีพระองค์ท่านแผ่บารมีทุกท้องที่พื้นแผนดีโอ้แม่เจ้าจอกนองวันขอแปลงกายมาเป็นนกรองจับไม่ขึ้นมาม ได้เลยนะครับน้องสิโดยเฉพาะเรื่องน้ำเสียงลีลาการถ่ายทอดต้องบอกว่าโอ้โหมือเชีพดจริงๆเลยนะเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยนะครับเด็กชนาเก่งสุดยอดเลยครับน้องสี่มากระแตหลบเลยค่ะลูกสาวพวกเกิดแน่ๆวันทงยกไม่ว่านะครับแกเกทั้งสองท่านกันไปเลยแล้ววันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านวินัยสุดยาวมอบเกียรติบัตรนะคะให้กับผู้แจ้งเกิดทั้งสองท่านค่ะคระองค์ให้กับน้องสี่เลยค่ะ กับพี่เอครับถ้าร้อนยังไม่พอนะครับเรายังมีกิฟต์เซ็ตจากแบรงผิวปันเซลมาให้ด้วยนะครับมาให้กับพี่เอครับมาให้กับน้องสีครับ ใช่ครับและที่ขาดไม่ได้นะครับต้องขอขอบคุณแป้งสีฟันซอฟแอคทีฟกามแคร์แปรงนุ่มแปรงสะอาดไม่บาดเยียอในช่วงหน้าพลาดไม่ได้เลยนะครับกับลุงจอร์ดเย็นจีคุณลุงวิชัยโตรืดหนุ่มใหญ่ชาวไชน่าวันนี้จะมาขอโชว์ดีลากรเคอขวดที่ต้องบอกว่าเม a ซ i n g ที่สุดพอคอปุ๊บน้ำเย็นแข็งออกมาเป็นวนปั๊บติดตามช่วงหน้าครับสนับสนุนโดยแปรงสีฟันซอฟ แอคทีฟก,กามแคแปแรงนุ่มแปรงสะอาดไม่บาดเงือกแปรงสีฟันโซ่รับแจ้งเกิดพูดไม